สวัสดีค่ะ เอนะคะ วันนี้มากำจัดไขมันที่ต้นแขนนะคะ หน้าท้องแล้วก็บั้นเอวค่ะ ที่ The Young Clinic จะเป็นยังไงเดี๋ยวรอชมนะคะ ปัญหาของเอนะคะก็คือต้นแขนใหญ่ คือจะออกแขน หมดเลยแล้วก็หน้าท้องก็ใหญ่ใช่เวลาออกกำลังกายก็คือเหมือนว่ามันไม่ออกค่ะ ออกหนักแค่ไหนก็ไม่ออกไขมันเก่าๆก็ไม่ออก ก็เลยตัดสินใจดูดไขมันที่ The Young Clinic ค่ะ
สวัสดีครับผมหมอแมนนะครับวันนี้ก็คนไข้เนี่ยก็จะเข้ามาดูดไขมันนะครับท้องแขนนะครับแล้วก็ท้องบนล่างแล้วก็บั้นเอวนะครับซึ่ง ในคนไข้คนนี้เขาเคยมีบุตรมาก่อนหน้าท้องเขาก็เลยมีความยืดเยอะครับแล้วก็มีความป่องเยอะบริเวณนี้เราก็ต้องทำการดูดไขมันร่วมกับการกดกระชับผิวนะครับโดยการใช้ BodyTite ร่วมด้วยแล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งที่เขากังวลก็คือบริเวณบั้นเอวนะครับเขาก็ต้องการให้เอวเนี่ยมีความคอดความเพรียวขึ้นนะครับส่วนบริเวณท้องแขนเนี่ยคือเนื่องจากเขาเป็นคนที่ตัวเล็กแต่คือแขนเขาใหญ่เขาก็เลยกังวลก็ต้องทำการดูดไขมันด้วยแล้วก็พอดีมีความหย่อนนิดนึงครับที่บริเวณท้องแขนก็คือต้องใช้ BodyTite ร่วมด้วย
เหตุผลที่เลือกที่นี่นะคะก็คือปกติก็ดูหลายที่และดูทั้งราคาแล้วก็ผลลัพธ์หลังจากการทำสอบถามพี่ๆที่เขาเคยทำมาเนาะ ถ้าเป็นเรื่องดูดไขมันเอ๊มั่นใจที่นี่ค่ะ The Young Clinic